สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับวันนี้มีข่าวดีมากๆนะครับวันนี้นะครับท่านนายกได้มีการเคาะรวดเดียว10มาตรการเยียวยาประชาชนนะครับการเคาะ10มาตรการในครั้งนี้นะครับเรียกว่าประชาชนคนไทยได้ประโยชน์กันทุกคนนะครับอาจจะได้ทางตรงหรืออาจจะได้ทางอ้อมก็อยู่ที่ว่าท่านมีสิทธิ์อะไรหรือท่านประกอบอาชีพอะไรนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับการเคาะในวันนี้ก็คือบัตรคนจนนะครับจะได้เงินเพิ่มเข้ามาในบัตรนะครับอีก2สิทธิ์กลุ่มวินมอเตอร์ไซค์นะครับกับกลุ่มแท็กซี่ก็ได้ประโยชน์โดยตรงนะครับและกลุ่มประกันสังคมนะครับทุกมาตราก็ได้ประโยชน์กันทั่วหน้านะครับโดยเฉพาะมาตรา 33 น่าจะได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะครับข่าวของวันที่ 22 มีนาคม 2565 รัฐบาลหาเงินจาก 3 บัญชี 70,000 ล้านอุดหนุนการลดค่าไฟ ตึงราคาน้ำมัน 10 มาตรการลดค่าครองชีพให้ประชาชนวันที่ 22 มีนาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานจากทำเนียบรัฐบาลว่ามาตรการเยียวยาประชาชนรอบใหม่ทำให้กระทรวงการคลังและสำนักงบประมาณต้องใช้เงินมาอุดหนุนถึง 70,000 ล้านบาทจาก 3 รายการประกอบไปด้วย 1. งบกลางปี 65 รายการฉุกเฉินเร่งด่วน 2. วงเงินจากพลก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และยอดเงินรายการที่3นะครับก็คือเงินกู้จากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงจากเดิมที่กำหนดไว้ที่ 40,000 ล้านบาทเป็นไม่กำหนดเพดานการกู้เงินสำหรับกองทุนน้ำมันโดยความสามารถของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสามารถที่จะกู้เงินได้ประมาณ 40,000 ล้านบาทวันที่ 22 มีนา 65 นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ว่าจากภาพข่าวด้านความมั่นคงที่ได้รับมาคาดว่าสถานการณ์การสู้รบรัสเซียยูเครนยังไม่จบได้เร็วนักได้สั่งการให้ระดมความคิดเพื่อหามาตรการช่วยเหลือประชาชนโดยเร่งด่วนเพิ่มเติมจากที่รัฐได้ออกมาตรการไปแล้วและยังใช้อยู่ในขณะนี้โดยเฉพาะช่วงสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งเราให้ความสำคัญด้านสุขภาพ วันนี้มีสถานการณ์สงครามเราต้องหาวิธีการใหม่ๆเพิ่มเติมบางอย่างต้องต่อยอดทั้งของใหม่ของเก่าครม.จึงได้เห็นชอบและสามารถดำเนินการ3เดือนได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคมรวม10มาตรการดังนี้ 1. การเพิ่มเงินช่วยเหลือเพื่อซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 3.6 ล้านคนโดยเพิ่มเงินจากเดิม 45 บาทเป็น 100 บาทต่อเดือนมาตรการที่2นะครับส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละ 100 บาทสำหรับผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนประมาณ 5,500 คน 2 มาตรการแรกนะครับเป็นสิทธิ์หรือเป็นวงเงินของบัตรคนจนนะครับ มาตรการที่ 2 นี้สำหรับท่านที่เข้าร่วมมาตรการกับปตท.นะครับก็จะได้สิทธิ์คือเดือนละ100นะครับมาตรการที่ 3 ก็คือช่วยเหลือค่าน้ำมันให้กับผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมการขนส่งทางบกจำนวน 157,000 คนโดยช่วยลดค่าใช้จ่ายน้ำมันแก๊สโซฮอล์250 บาทต่อเดือนและขอให้กรมการขนส่งทางบกกำกับราคาการให้บริการเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ต้องใช้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางเท่าเดิมนี่นะครับนอกจากรัฐบาลจะช่วยพี่วินมอเตอร์ไซค์เดือนละ250 บาทนะครับในขณะเดียวกันก็จะมีการควบคุมด้วยนะครับว่าไม่ให้พี่วินมอเตอร์ไซค์เขาขึ้นราคาค่าบริการนะครับก็คือจะให้เก็บค่าบริการเท่าเดิมนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่นะครับเพราะดูแล้วต้นทุน250 บาทต่อเดือนนี้น่าจะไม่พอนะครับแล้วก็มาตรการที่4นะครับคงราคาขายปลีกผู้ที่ใช้ก๊าซ NGV นะครับไว้ที่ 15.59 บาทต่อกิโลกรัมมาตรการนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับท่านที่ใช้รถที่ติดตั้งก๊าซ NGV นะครับแล้วก็มาตรการที่5นะครับผู้ขับขี่แท็กซี่มิเตอร์ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันสามารถซื้อก๊าซได้ในราคา 13.62 บาทต่อกิโลกรัมมาตรการที่6นะครับช่วยลดภาระค่าไฟฟ้าที่จะเพิ่มขึ้นสำหรับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนโดยลดค่า FT ลง22 สตางค์ต่อหน่วยในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมนี่นะครับท่านต้องดูด้วยนะครับมาตรการนี้เขาจะให้เดือนพฤษภาถึงเดือนสิงหานะครับเพราะฉะนั้นบิลค่าไฟต้องเป็น4เดือนนี้เท่านั้นนะครับบิลค่าไฟเดือนเมษาเขายังไม่เข้าร่วมมาตรการนะครับแล้วมีกติกาก็คือท่านต้องใช้ไฟฟ้านะครับไม่เกิน300หน่วยด้วยถึงจะได้โปรโมชั่นนี้นะครับมาตรการที่7ก็คือตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลที่30บาทต่อลิตรไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน 2565 หลังจากนั้นรัฐบาลจะเข้าไปช่วยเหลือส่วนที่ราคาน้ำมันดีเซลปรับเพิ่มขึ้นครึ่งหนึ่งตรงนี้เรื่องใหญ่นะครับจะตรึงราคาดีเซลที่30บาทต่อลิตรไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะครับหลังจากนั้นรัฐบาลจะช่วยแค่ครึ่งเดียวนะครับแล้วก็มาตรการที่8นะครับกำกับดูแลการปรับราคาก๊าซหุงต้มในช่วงตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนมิถุนายนโดยใช้กองทุนน้ำมันเข้าไปช่วยลดผลกระทบจากการปรับราคาให้ไม่ขึ้นสูงเกินไปนี่นะครับก๊าซก็จ่อขึ้นราคานะครับเรียกว่าจะมีการปรับอีก3หนงานนี้เหนื่อยกันหมดนะครับประชาชนก็เหนื่อยร้านค้าก็เหนื่อยรัฐบาลก็เหนื่อยนะครับ 9 ลดอัตราเงินสมทบของนายจ้างและลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 จาก 5% เหลือ 1% เพื่อให้ลูกจ้างและนายจ้างสามารถมีกำลังในการใช้จ่ายและผู้ประกอบการสามารถมีสภาพคล่องเพิ่มขึ้นในการดำเนินธุรกิจในช่วงถัดไปมาตรการที่ 9 นี้มีประโยชน์กับมาตรา 33 อย่างมากเลยนะครับเรียกว่าเงินเดือน10,000ก็จะประหยัดไปทั้ง400นะครับถ้าเงินเดือนยิ่งเยอะก็ยิ่งประหยัดนะครับมาตรการสุดท้ายนะครับลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 39 จาก 9% เหลือ 1.9% และลดอัตราเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา 40 ลงเหลือ 42 ถึง 180 บาทต่อเดือน อันนี้แล้วแต่ท่านอยู่ในระดับไหนนะครับ สรุปก็คือจะลดลงมาจากที่ท่านส่งประจำนะครับ ลดลงมา 40% อย่างสูงสุดนะครับ 300 ก็จะประหยัดลงมาเยอะนะครับ เหลือแค่ 180 บาท นอกจากนี้นะครับ ยังได้สั่งการให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์ออกมาตรการเร่งด่วน เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้ได้มากที่สุด ก่อนจะเข้าสู่ฤดูการเพาะปลูก โดยเน้นการใช้วัตถุดิบในประเทศ และให้กระทรวงการต่างประเทศประสานงานกับประเทศต่างๆ ในการจัดหาปัจจัยการผลิตที่จำเป็นเข้าประเทศด้วย จากนี้ไปกระทรวงและหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องจะเร่งดำเนินการออกมาตรการทั้งหมดที่กล่าวมา ทั้งนี้ต้องให้เป็นไปตามข้อกฎหมาย และข้อบังคับต่างๆ รวมทั้งนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณา และอนุมัติเป็นการเร่งด่วน ผมขอย้ำว่ารัฐบาลทุกกระทรวงและทุกหน่วยงานกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อวางแผนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกคนให้ได้มากที่สุด ให้พ้นวิกฤตซ้อนวิกฤตนี้ไปให้ได้ โดยไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และเร่งเดินหน้าตามแผนฟื้นฟูประเทศ ที่ได้วางไว้ทั้งระยะสั้น ระยะกลางแล้วก็ระยะยาว ทั้งเรื่องโอกาสการค้าการลงทุนกับต่างประเทศ การเปิดประเทศ และการท่องเที่ยวในระยะต่อๆไป เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างอาชีพและรายได้ รวมไปถึงการช่วยลดภาระ แบ่งเบาค่าครองชีพด้วยมาตรการต่างๆ และแก้ปัญหาหนี้สินให้พี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุด นายกรัฐมนตรีกล่าว นี่นะครับก็เป็น 10 มาตรการที่ท่านนายกได้มีการเคาะในวันนี้นะครับ ใช้วงเงินไปถึง 70,000 ล้านนะครับ เรียกว่าประชาชนคนไทยนี้ก็ได้กันทั่วหน้านะครับ เพียงแต่ว่าจะได้เป็นทางตรงหรือได้เป็นทางอ้อมนะครับ เพราะว่าถ้ารัฐบาลไม่ช่วยเลย งานนี้ข้าวของจะต้องแพงขึ้นนะครับ ค่าครองชีพจะต้องสูงขึ้นอย่างแน่นอน โดยเฉพาะค่าแก๊สกับค่าน้ำมันนะครับ ถ้ารัฐบาลไม่ตึงเอาไว้นะครับ ข้าวของขึ้นราคาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนนะครับ